อ้าวตอนนี้หลายคนถามมาถ้าไม่มีสมาร์ทโฟนไม่มีโทรศัพท์มือถือแล้วฉันจะลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ตยังไงล่ะเอาลองฟังดูนะครับวันนี้เนี่ยคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังเนาะหัวหอกสำคัญของนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตประชุมคณะอนุกรรมการที่กระทรวงการคลังท่านก็บอกว่าได้แน่นอนไอ้ดิจิทัลวอลเล็ตเงินหมื่นเนี่ยแล้วประมาณปลายเดือนกรกฎาคมท่านนายกรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีและผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดจะตั้งแผงแถลงก็คือแถลงใหญ่ที่ทำเนียบรัฐบาลประมาณสักปลายเดือนกรกฎาคมอ่ะก็คือถ้าพูดอย่างนี้คือได้อะนะตอนนี้หลายคนก็ก่อนที่จะมีการลงทะเบียนบางคนก็สอบถามมาย้ายทะเบียนบ้านทันไหมอ้าวรีบไปย้ายบางคนบอกเฮ้ยเงินฝากล่ะเงินฝากโยกทันหรือเปล่าหรือบางคนบอกว่าฝากบัญชีร่วมกันผัวเมียนู่นนี่นั่นและบางคนก็บอกว่าเอาแบบเป็นเงินไหลผ่านมามันดูว่าได้เงินเยอะแต่จริงๆอ่ะฉันก็เป็นแค่หัวหน้าแล้วฉันก็เอาเงินไปแจกคนอื่นอันนี้ต้องบอกเกมวัดดวงแล้วกันเกมวัดดวงนะก็ไปวัดกันเอาไปลุ้นกันเอาจากระบบ AI แล้วกันนะครับยังไงก็แล้วแต่คุณสมบัติเนี่ยไม่ว่าจะสาขาอาชีพอะไรยังไงก็แล้วแต่คุณก็ต้องมีคุณสมบัติ3ข้ออายุ16ปีขึ้นไป มีรายได้ต่อปีเนี่ยไม่เกิน 840,000 แล้วก็เงินฝากก็ไม่เกิน 500,000 ต่อปีอ่ะอันนี้คือพูดนานแล้วนะพูดสั้นๆแล้วกันทีนี้ที่บอกว่าเกมวัดดวงเนื่องจากว่าใช่ว่าคุณจะโหลดแอปทางรัฐแล้วทุกคนจะได้เพราะระบบ AI ก็ต้องไปตรวจสอบสิว่าคุณเข้าคุณสมบัติ3ข้อนี้หรือเปล่าและที่สำคัญตอนนี้หลายคนก็ไปโหลดแอปทางรัฐรอแล้วอ่ะไม่เป็นไรเพื่อป้องกันการจราจรติดขัดในช่วงประมาณสักปลายกรกฎาคมไม่เป็นไรไม่ว่ากันโหลดก่อนจะได้สบายใจแต่โหลดแล้วจะได้หรือเปล่าเกมวัดดวงปัญหาสำคัญก็คือว่าอ้าวแล้วคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนคุณพ่อคุณแม่ผู้ป่วยติดเตียงคนที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือกลุ่มเปราะบางต่างๆที่เข้าไม่ถึงเทคโนโลยีฉันจะทำยังไงไม่เป็นไรครับวันนี้คุณจุลพันธ์บอกแล้วว่าจะใช้วิธีการลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนทีนี้รูปแบบวิธีการต่างๆใจเย็นรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาไปเซตระบบก่อนแล้วเขาจะมาแถลงอีกทีหนึ่งซึ่งไม่แน่เขาอาจจะแถลงช่วงที่ปลายกรกฎาคมที่ท่านนายกรัฐมนตรีแถลงเลยก็ได้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนก็ สบายใจได้ ส่วนสินค้าประเภทไหนสินค้าไหนซื้อได้สินค้าไหนซื้อไม่ได้วันนี้เนี่ยที่ประชุมอนุกรรมการได้ไม่ได้มีการพิจารณาเรื่องนี้เพราะเดี๋ยวให้กระทรวงพาณิชย์ไปรวบรวมมาก่อนว่าอันไหนซื้อได้ซื้อไม่ได้แต่คุณจุลพันธ์บอกว่าคอนเซปต์สำคัญคือ ต้องไม่ใช่สินค้านำเข้า ซึ่งคำว่าสินค้านำเข้ายกตัวอย่างมา3ข้อต้องไม่ใช่สินค้านำเข้าไอ้ที่นำเข้ามาคือโทรศัพท์มือถือ ปุ๋ยและยาฆ่าแมลงที่เพิ่มมาอ้าว ถ้าพูดแบบนี้เนี่ยถ้าเป็นโทรศัพท์นำเข้าปุ๋ยนำเข้ายาฆ่าแมลงนำเข้าก็จะไม่ได้ คำถามที่ถามต่อนะเพราะไม่ได้มีอธิบายเลยคืออ้าวและปุ๋ยที่ผลิตในไทยยาฆ่าแมลงที่ผลิตในไทย ซื้อได้ไหม ถูกไหมเนี่ยยังไม่ได้มีคำตอบที่ชัดเจนแต่เรื่องโทรศัพท์ปุ๋ยกับยาฆ่าแมลงยังไม่ได้ข้อสรุปเพราะคุณจุลพันธ์บอกแล้วว่าให้กระทรวงพาณิชย์ไปทำการบ้านมาก่อนแล้วเดี๋ยวเอาเข้าที่ประชุมใหญ่ให้ที่ประชุมใหญ่เป็นคนตัดสินว่าตกลงแล้วโทรศัพท์เครื่องใช้ไฟฟ้าปุ๋ยยาฆ่าแมลงที่มันเป็นสินค้านำเข้าแต่เกษตรกรอยากได้หรือคนทั่วไปอยากได้ มันจะได้หรือเปล่าอันนี้คือความคืบหน้าดิจิทัลวอลเล็ต ไม่ต้องตกใจ